แม่นที่อยู่ฟากฟ้าฟากป่าเขาเขียวก็ยังเที่ยวหากันดังเดียวเสมอกำ อันว่าสร้างกันนี่บ่เหลียวแลตาต่อ คือปลาไม้มาขังขอบฟ้ามาบัง ถือโอกาสสวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามช่อง MK ชาแนล ครับสวัสดีพี่น้องเกษตรกร ผู้ที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกคู่ทุกคนครับ กับวันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 ครับ คือเก่าคือเดิมครับ มากับเจ้าครับเจ้ารายงานตัวครับ
ไปครับผม
สวัสดีครับเอา คือว่ามีควายมาเปิ
นี่ครับผมเปิดข้างครับ
ดราคาเท่าไหร่ก่อนครับเนี่ย
ที่ปัญหาครับผม
เอาลดลงแล้วครับพี่น้องบ้านนี้59,000
ครับผม
59,000ผสมไปควายตัวนี้
นั่งครับ
เฮ้
ผม
พุ่มเอาใบมาพุ่มในห้อยพุ่มเอาใบมาครับผสมแล้วเด้อครับเด้อควายตัวนี้ นี่ครับจะออกลืมแล้วครับลืมควายจากของแล้วผสมบ่ผสม นี่ครับผสมตัวไหน ผสมตัวไหนครับ นี่บ่
นี่ครับ
ควายดำซึ่ง
เพื่อนครับผม
ควายดอน
ยอดครับ
ไข่มุกขาวพอพัน
ลูกค้าครับ
แชมป์นะครับนี่วันที่ไหนครับใกล้สิผ่านรอบแล้วตัวนี้
ครับผม
ใกล้สิผ่านรอบด้วยครับเด้อพุ่นแม่ใหญ่ๆเนาะ
ครับ
ใหญ่ๆยาวๆด้วยครับยาวคือหยังก่อ
นั่นเจอไฟครับ
ยาวคือรถไฟนะครับเด้อเอาจูงยางเหมือนกันนะ จูงยางเหมือนกันนะ เปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ก่อ
ผมเก่าครับ
59,000 59,000นะครับเด้อนี่ สวยๆงามๆเด้อพี่น้องควายมีลูกมาจากตัวเหรอจ้าออกนี่
สองตัวครับ
สองตัวเนาะ นี่ครับเบื้องไทยเด้อพี่น้องเด้อไทยกับงาม
ครับพี่น้อง
นมกับซีนม
ครับผม
คนจับมีจักนม
ไปน้ำ
บ่มีนม คนจับบ่มีนมนมกุ่นเด้อครับคนจับ นี่ครับ สวยๆงามๆเชื่องบ่
เที่ยงครับ
เชื่องเนาะกินยาดี
ครับผม
ผิดแต่บ่มียาให้กิน
เรื่องเที่ยงเนี่ยมัน แองแซงคุณ
เมืองเฟี้ยงหมดเบิดแดงแสงเนาะครับ
นะครับ
หน้าเขาเปิดกว้างดี
เปิดครับผม
รับประกันตำหนิ
ครับครับ
เอา เปิดราคาเท่าไหร่ก็ครับ
ผมเก่าครับผม
59,000
ครับผม
อันพี่น้องอยากได้ติดต่อมาเบอร์ใดครับ
0643231619ครับ
0643231619ครับ0643231619ครับราคานี้ต่อรองได้
ได้ครับผม
หลายเติบแม่นบ่
เรื่องขาครับผม
เบิ่งขานะครับขาเป็นหยังครับ
ลายครับ
ขาเป็นหลายนะครับ
ครับผม
เป็นหยังครับหลาย ขาดี
นี่ครับ
ขาดีเล็บดี
เจ้าขาว
ถุงเท้าขาว
ตาเจ้าแก้มจ้ำ
ตาแต้มแก้มจ้ำตัวปลาคอ
ป้าเป็นว่าแข็ง
ปลาเข็งเอาไปหยังครับ
แต่คนทั้งหลายฟาร์ม
เอาไปปนนะครับเด้อปลาเข็งเอา จบลงไปครับ แม่แรกเนาะ นี่ครับเอาใส่ครับแม่ต่อไป แม่ต่อไปก็ครับบาดเอาย่างไปน้ำจ้าออกเลยนะครับ นี่ ครับ แม่นี่ซื้อแม่หยังก่อนนี่ ใบคุณ อันนั้นดอกคุณบ่ อันนี้ใบอันนั้นดอก นี่ใบคูณเนาะตัวนี้เนาะ ใบคูณผสมไปนี่จ้าออก
นั่งครับผม
ลูกตัวใดก็
ไปพื้นครับ
ลูกใบคูณ
ครับผม
พรตัวใดตัวนี้
นี่ครับนี่ครับผม
นี่ตีพรตัวนี้ตี
ครับผม
ตัวแล่ๆนี่ตี
ครับผม
ป้าดนี่ตีพ่อมันทำพ่อ กล้วยมันอ้วนเนาะ นี่ครับเอา งามๆเลยครับใบคูณจ้าออกเลยครับนี่ผสมไปหน่อย
นั่งผสมแล้วครับผม
ยังมั่งประท่านผสมเนาะ
ครับผม
รอผสมเนาะ
ครับผม
กล้วยจักปีเหรอครับนี่
5 ปีครับ
เอากล้วย15 ปีครับพี่น้องกล้วย15 ปีครับนี่ครับ กล้วย15 ปีดิ
ครับผม
ป้าดมันคือตัวน้อยอยู่กล้วย15 ปีสูงเท่าใดจ้าออกนี่ สูงเท่าใด
ที่ผาครับ
สูง 155 เอาสูงเอาไปว่าไปครับแนวใดมันถือครับนี่ครับสูง130บวกลบเนาะ
ครับผม จ้าครับ
จ้าครับเอาทั้งจ้าทั้งครับด้วยพี่น้องบ้านนี้ ใกล้แล้วด้วยครับใกล้วันพระแล้วนะครับนี่ครับแข้งขาดี
ดี
รับประกัน
ถุงขาวขาว
ถุงเท้าขาว
พ่อไปเข็ง
ข้อปลาเข็งปลาเข็งเอาไปยัง
แต่พอน้ำพอเหียน
เอาไปปนนะครับนี่ หน้าเอิกกว้างมั้
กว้างดีครับแก้ว
หน้าเอิกกว้างเนาะป้าดหูบ่แม่นสิฟ้อนล้ำหุ่นบ่เจ้า
มีไฟรถแทน
ฟ้อนน้ำหดแฮว่าสั่นเพิ่นว่าหางดี
ครับผม
อันนั้นดีบ่นั่น
ดี
ดีนมจักเต้าน
น้ำสีหัว
มสี่หัว
ครับผม
นี่ครับเอาเปิดไว้ในราคา
โอ้ยครับ
โอ้จำได้อยี่ตัวนี้67,000เด้อพี่น้องเด้อ67,000ครับแม่ใบคูณ
ครับผม
แม่ใบคูณมันสิมีใบคูณกับดอกคูณนะครับอยู่นี่ นี่ครับ สวยๆงามๆตัวใหญ่ตัวเล็กตัวอ่าง
ครับผม
เลี่ยมดี
ครับผม
ท้ายดี
ครับผม
ขาดน้ำเลี้ยงจังหน่อย
ครับผม
เอาผู้ใดอยากได้ติดต่อมาเบอร์ใดครับ
0643231619ครับ
0643231619ครับ 0643231619ครับ นี่ เอาจบลงไปครับแม่แรกครับ แม่ที่สองครับโอ้แม่ที่สามอ้าวลืมแล้วบัดนี้ นี่ครับแม่ที่สามครับนี่ แม่ที่สาม ตัวไหนก่อนครับ ตัวนี้ สุดสวยแต่ครับตัวนี้ สวยเลยครับนี่ ลูกตัวไหนก็ครับนี่ จับมาพี่เนี่ยครับอย่าไปยืนง่อยหินหลายมันเจ็บขาครับ ของแล้ว เอา ดึงออกมาครับดึงออกมา ดึงเสียกไหมครับดึงเสียก นี่ครับงามๆครับพุ่น ยืนเบิดดี ป้าดลูกตัวไหนนี่
เป็นผู้ครับ
ลูกเพชรลำพูเอาเพชรลำพูกับเพชรลำพูครับ นี่ครับ ถ้ายาก สวยๆงามๆเลยครับเด้อนี่ป้าด ตัวนี้คืองามกว่าหมูสีดีเนาะ
ครับผม
สีดีดากดี ดากดีหางดี
ผม
หางดีแข้งขาดี
อาแต้มแต้มจับมาบ้างครับผม
ตาแต้มอีก
นี่
ตาแต้มแก้มจ้ำ เลี่ยมโตเลี่ยมคิ้งดี ข้ออ่อง
รองขาขาว
ข้ออ่องป่องขาขาวควายจักปีนี่จ้าออก
2 ปีครับ
ควาย12 ปี
ครับผม
อ้าวควาย12 ปีนะครับ นี่แต่โตอันเท่าๆเนาะควายเฮาเนาะ
ครับ
ควายตัวนี้10 กว่าเดือนเนาะ
ครับผม
10 กว่าเดือนเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ งามๆเนาะดูแข้งดูขาไง ผู้ใดอยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์อีกนี่ก็ครับตัวหนึ่งนี่ครับงามๆเลยเด้อพี่น้องเด้อเอาไปเลี้ยงให้สมบูรณ์จังหน่อยเด้อครับนี่เชื่องๆเนาะจ้าออกเนาะ
ครับผม
เปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ครับ
โอเคครับ
เปิดไว้ราคา50,000โอ้ 49,000 49,500เด้อครับเด้อราคาพี่ราคาน้องเนาะ
ครับผม ครับผม
พี่น้องอยากได้ติดต่อได้เด้อ
ครับผม
แม่เนาะ
ครับผม
ติดต่อได้นะครับเด้อนี่เอาติดต่อมาเบอร์ใดก่อนครับ
643231619ครับ
0643231619ครับ0643231619ครับพี่น้องผู้ใดสนใจมาเบิ่งอยู่ไสก่อนครับ
คุณน้องคว้าโคสมิใส่มหาลาคาม
บ้านหัวขัวโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับเอาจบลงไปครับแม่สาวน้อย ราคาเกษตรกร นา โหนกนาใหญ่ แข้งขาใหญ่โตดีนะครับตัวนี้ซื้อว่าจังไดก่อนนี่ อีหยังนี่ครับ
ไฟ
กาแฟเนาะครับแต่ว่าบ่มีแนวขีดครับ
เนี่ย
ตัวนี้ตัวนั้นใบคูณตัวนี้ดอกคูณ
แม่นครับผม
ดอกคูณนะครับนี่ ดอกคูณจักปีเหรอครับนี่
ตัว2 ปี
2 ปีเนาะ
ใจคุณนะ
2 ปีแล้วครับนี่เอา ตัวนี้ก็เลี่ยมดี
ดี
ปากกว้าง
ตาแต้มแต้มจ้ำ
ตาแต้มแก้มจ้ำนี่ตาแต้มใส่แก้มจ้ำบัดนี้
นี่อ่ะ ขาวครับ
เอา ตากะซี่ใต้ตาแก้มกะซี่ใต้ตา
นี่ครับตา เนี่ย
อันนี้ข้อมาแม่นบ่ครับนี่
ข้อปากแข็ง
ข้อปลาเข็ง
ครับผม
ปลาเข็งเอาไปหยังก่อน
ไปปน
ไปปนนะครับเด้อ เปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ครับ
ผมเก่าครับ
53,000เนาะ เอาในห้อยกับกล้วยบัดเอาโอ้โห เอากันแล้วบัดนี้ครับเอา
ผมตับขาดนี่
จะเตะตับแตกเลยครับบัดนี้เอา
เหตุเรื่องที่กู
นี่ครับ
ตัวข้าวกูนรกกับบัดนี้
เปิดราคาเท่าไหร่ก่อน
ผมเก่าครับ
53,000
ครับผม
53,000นะพี่น้องเด้อกล้วยที่เข้า2 ปีเนาะ นี่ครับสวยๆ ป้องขาขาว ตัวประคอ ท้ายก็ดีตัวนี้จ้าออก
ดีครับ
ได้ดีเนาะ เปิดไว้ราคา53,000
ครับผม
เอาพี่น้องอยากได้เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
43231619ครับ
0643231619 ครับ 0643231619ครับนี่ครับ
นี่ห้ามดม
นี่ครับคนอาบน้ำนะครับกล้วยเลยดมนะครับเนี่ยเลี้ยพร้อมนะครับ <laughs> เขียนในกล้วยเลยนะครับบานเหนียวเอาฝาก FC เนี่ยฝากอีหยัง FC เนี่ย
ฝากติดตามกดติดตามหัวแจ้ครับ
ฝากติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ทางช่อง MK Channel เนี่ยนะครับเสือบอซักครับกล้วยเลี่ยครับมันเข้มครับ นี่ครับ สำหรับพี่น้องผู้ใดอยากได้กล้วยนะครับหรือว่าอยากมาเรียนน้ำจาออกมาได้นะครับเด้อโกสุมพิสัยมหาสารคามครับสำหรับมื้อนี้ผมกับจาออก
ขอบคุณครับผม
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ